น้ำตาย้อยเบิ่งแต่กันโครงการของพ่อนั้นคงยังอยู่ในเมืองไทยน้ำตาไหลตามลอยตามลอย สิสืบสานเนาะเอาไว้ เศร้าพระสงฆ์นิกรให้สิทำไปสืบต่อตามรอยพอเบิดสู่เรื่องบ่เครื่องของดอกบอนใด ตามรอยองค์พระบาทไทยบาโลวาทพระองค์สอนยังสะอ่อนขึ้นหลังดอกพอทรงทำไว้ แม่นทั้งทำแม่นทั้งให้สุดอะไร บ่มี ปล่อย โครงการใหญ่แหล่น้อยสิฟูฟื้นอยู่บ่เศร้า ตามรอยองค์พระบาทเจ้า แล้วพระโววาทพระองค์สอนยังสอนขึ้นหลังดอกพอทรงทำไว้ แม่นทั้งทำแม่นทั้งให้สิทำไปสืบสานต่อตามรอยพอ ต่อเรื่อยบ่ค่าของดอกบอนใด ห้อยพระองค์พระบาทไทยบโลวาทพระองค์สอนแม่เอ้ยลูกว่าทำแนวใดสิต่อเติมนอเสริมไว้ พอเสด็จสู่สวรรค์ไทยแล้วเสียงเศร้าแซว แซวแซว ลูกให้จม แสนละทองบุกอังเอาหัวใจเศร้าสู่แนวพอได้จากลูกแล้ว พอได้จากลูกแล้ว ดวงแก้วคามณีใส พระมหากษัตริย์ไทยคงจากไปนานแล้วกกพ่อท้องกกพ่อหนามีใบลมกกพ่อท้องยังมีงานกกะมากากะสมโพไส้ตูคงดีณเวลาคำนี้โพไส้จากเมืองสยามกราบงามงามพระสงฆ์กอดไทยทรงถวายอะไรทาง เมื่อทั้งเมืองเมื่อทั้งบ้าน เมื่อทั้งเมืองเมื่อทั้งบ้านล่วงคนไทยอยู่ทั่วโลกแสนอะไรโศกกัน กระสัน ให้ ใส่น้ำตา สู่สวรรคาลัย โอ้ยน้อ โอ้ย เฮ้ย น้อง
นั่งหน้าจอทีวีพ่อได้ยินแล้วอึ้งฟังข่าวแถลงการห้องได้โอ้ยคำเดียว นั่งลงแขนถือตั้งโดดน้ำจังติ่งใด น้ำตาไหล พอหู ข่าว น้ำตาพังยาวยาวปากกะปากบ่ได้ หัวใจเต็มแทบบ่ทันฝืนละทนทนกันท่านน้ำตา ไว้บ่อยู่ ในจิตใจหดหูตั้งสติแล้วลุกขึ้นหลงห้องว่าแต่โอ้ย โอ้ยแมนอยู่บ่ แมนอยู่บ่พอสิจากเฮานี้หันไปมองพระบรมฉายาลักษณ์พ่อหลวงที่แขวนไว้ น้ำตาไหล ไปยืนเป่า เอาลงมา แล้วปาดฝุ่น ลูกขอทูลเธอไว้เหนือหัวเจ้า พอแผ่นดินบัดนี้สิ้นพอแล้วยังเหลือแต่คำสอนแนวใดดีได้งามที่พ่อหลวงสอนไว้ พอห่วงใยเฮาแท้พอดูแล ไปทุกที เก็บสิบปีแต่พอนั้น ก็ยังสร้างไว้ทุกทางสิ่งบ่ดีพอห้ามอย่าปลูกปิ่นหรือกัญชาให้หันมาทำสวนปลูกพืชผลที่กินได้เลี้ยงปลานิ่นปลาในพร้อมเลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดไก่ พันพืชผักพอแต่งให้ พันปลานิ่นพอแต่งให้ไม่มีไว้ทุกทุกอันมาบัดนี้พอสวรรคตแล้วไล่ละสังขารดวงวิญญาณลอยเวินสู่วิมานเมืองฟ้า สวรรคาไลวิมานแก้วบัลลังก์ทองประทับที ลูกสิทำแต่ความดีเดินตามห้อยพระพ่อเจ้า ตาพองเท่า สัวนิรันดร์เอ้ย
เกิดมาในชาตินี้ปวงขาพระบาทมีบุญหลายได้เกิดกายมาท่านชัดรัชกาลที่เก่าข้าพระพุทธเจ้าปวงชาวไทยในผืนแผ่นพระเสด็จกับเมืองเมนแสนระทมทั่วลาอะไร น้อมทรงถวาย ยามพยุละญาติใหญ่กลับสู่เมืองสวรรค์ดุสิตาวิมานเมนพองภายประกายแก้วมาเสวยพระชาติแล้วก็ถึงที่พระนิพพานบำเพ็ญทานโพธิสัตว์ราประสงค์สุดสิ้น ลาแผ่นดินเมื่อเมืองฟ้าปวงประชา ขอน้อมทรง ข้าพระพุทธเจ้าหมอลำฉวีวรรณดำเนิน ในนามศิลปินหมอลำภาคอีสานกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมชาวจังหวัดนครพนม ทรงเสด็จขึ้นสู่ชั้น วิมานแก้ว ที่สวรรค์วิมานแก้วที่สวรรค์คา โอ้ ย โอ้ย โอ้ย เด้อ
ครับหมอลำศิลปินแห่ง